สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับ เอารองเท้าคู่หนึ่งนะครับที่พิเศษ นะก็ ทาง Kyrie นะครับกับ Sneaker Room เขาก็ได้ทำการ collab กัน แล้วก็ รองเท้าที่ทำการขายนะครับ เงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ย เขาก็จะเข้าใน กองทุนนะครับ ที่ทางแม่ของ Kyrie เขา เป็นคนจัดตั้งขึ้นมานะ ก็เหมือนกับว่า ทาง Sneaker Room เนี่ยเขาก็ทำมาสัก 3 ปีละ 3 ปี น่าจะปีนี้เป็นปีที่ 4 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เป็น Kyrie 7 นะครับ ทำมาในธีมชื่อว่า MOM นะครับ ก็มีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ออกมาอยู่ 4 สีนะครับ 4 สีก็คือ เป็นคู่หนึ่งที่มี 2 สีนะครับ ข้างละสีนะ ก็ออกมาอยู่2รุ่นก็มี4สีนะครับ ในธีมดินน้ำลมไฟนะ เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ ส่วนในธีมแรกนะครับ ก็ผลิตออกมา 1,996 คู่ ก็คือเป็นปีที่ทางแม่ Kyrie เสียนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ที่พิเศษนะครับ ตัวนั้นผมไม่ได้เอามานะ ผมมองราคาแล้วว่ามันแพงเกินไปนะครับ ผมก็เลยไม่เอามา ก็มา 1 คู่นะครับ อีกคู่หนึ่งผลิตอยู่ที่ 525 คู่นะครับ ก็คือแม่ Kyrie เสียไปในวันที่ 25 เดือนเมษนะครับ เดือน 5 นั่นเองเนาะเขาก็เลยผลิตมาเป็น 525 นะครับ ปกติคนฝรั่งเขาจะนับเดือนก่อนวันเนาะ ก็เลยกลายเป็นเมษแล้วก็ 25 นะครับ ปี 1996 นั่นเอง นะครับ อันนี้เขาก็แบบใส่ใจในรายละเอียดมากนะ ที่จะผลิตรองเท้าแต่ละคู่นะครับ ก็ มาดูคู่นี้กันนะ คู่นี้อยู่ในกลุ่มของ 1,996 คู่นะครับ คู่นี้จะมาในสี เหลืองแล้วก็เขียวนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ผลิตแค่ 525 คู่จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ แดงส้มๆอะไรเงี้ย เนาะ มาดูคู่นี้กันนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะ กล่องนะครับ มาเป็นลักษณะแบบนี้Kyrie นะ ผมก็ชอบนะKyrie 7นี่ถือว่าออกมา สวยนะครับ เวลาทำงาน collab ออกมาเนี่ย มันดูมีรายละเอียดดีนะครับ ก่อนหน้าผมก็ มีอยู่คู่เนาะที่ทางคอนเซปต์เป็นคนออกแบบนะครับ ตัวนี้ จะเขียนว่า Kyrie 7นะ ตัวนี้ไซส์8นะครับ เปิดดูข้างในกันปึ๊บ ก็จะมี นี่นะครับโปสการ์ดมาให้นะโปสการ์ดหรือเปล่า ครับ อันนี้คือสีที่ ผมซื้อมานะ ส่วนสีนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับ นี่เขาก็จะมาเป็นคู่นะเป็นสี นะครับ อ่ะมาดูคู่นี้กัน กระดาษนะครับมา เป็นกระดาษแบบน้ำตาลธรรมดาเลย ส่วนรองเท้านะครับ จะเห็นว่ามีเชือกผูกรองเท้าที่เอ็กซ์ต้ามาให้อีก นี่นะครับ มาดูกันทีละข้างนะครับก็ มาดูข้างขวากันก่อนนะครับข้างขวาจะมาในโทนสีเขียวนะ ก็มีดินน้ำลมไฟใช่ไหม ดินน้ำกับลมไฟนะครับคู่นี้จะเป็นดินกับลมนะครับ อันนี้ก็เป็นดินนะ ส่วนลมเนี่ยเขาจะแทนด้วยสีเหลืองนะครับ ส่วนน้ำก็จะแทนด้วยสีฟ้าส่วนไฟก็จะแทนด้วยสีส้มกับแดงๆหน่อยนะครับตัวนี้เรามาดูดินกันก่อนนะ จะเห็นว่ามาในโทนสีเขียวแล้วก็ มีการใช้สีที่แบบ เขียว ไล่สีนะครับคือโทนอ่อนกับโทนเข้มอะไรเงี้ย บางคน ไม่ชอบรองเท้าบาสก็อาจจะข้ามเนาะแต่ ผมว่ารองเท้าในรุ่นนี้ มันเป็นอะไรที่น่าเก็บส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บนะไม่ค่อยได้เอาไปใส่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าก็มันเป็นรุ่นพิเศษที่มันออกมาเนาะ แล้วมันมีจำนวนน้อยนะครับในการผลิตเนี้ย ก็เก็บไว้ <laughs> ส่วนใหญ่อาจจะใส่เล่นบ้างเพราะว่า รองเท้าบาสในรุ่น Kyrie เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ใส่สบายนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบามากนะ อ่ะมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับ ดูผิวเผินกันก่อนนะดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับนี่ ผิวเขาก็จะมีลวดลายนะผมไม่รู้ว่าลวดลายอะไรนะนี่ด้านในนะครับ ส่วนตัวสวูดตัวนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับ นี่สวยมาก ต้องบอกว่าของจริงมันสวยจริงๆนะ ส่วนพื้นนะครับ เข้ามาในโทนสีเขียวนะ อันนี้ก็มาในโทนสีเขียวเหมือนกันนะครับตัดเขียวสองสีนะ หัวรองเท้านะครับเราจะเห็นว่ามีการแบบเห็นไหม เพราะว่าในโซนนี้เขามีสีเขียวอ่อนๆอยู่ พอมันไปตัดกับพื้นรองเท้านะครับมันก็จะเป็นลวดลายนี้เวลาเราเดินก็จะเห็นอย่างนี้ ก็สวยนะครับ แล้วตรงหัวรองเท้าเนี่ย ก็จะมีโทนสีออกส้มๆนะส้มๆเนาะส้มๆแดงๆเนี่ยส้มนะครับตัดกับเขียวเหลือง ก็สวยนะครับดูโดดเด่นขึ้นมาเนาะ ไล่ขึ้นมานะครับในตรงนี้ตรงที่ใส่ รูเชือกผูกรองเท้านะ4จุดตรงนี้ก็จะมาด้วยดินนะครับอันนี้ลมนะ แล้วก็ไฟแล้วก็น้ำนะครับนี่ เชือกผูกรองเท้าที่ติดรองเท้ามานะครับเป็นโทนสีเขียวนะ ปลายเชือกผูกรองเท้าเนี่ยพิเศษเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีโลโก้เขาจะมีแบบที่ออกแบบมานะครับเป็นพิเศษเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้นะรุ่นนี้นะ ก็วันนั้นเขาก็วางจำหน่ายที่ เฉพาะ Sneaker Room นะครับวันเดียวนะ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ยังเหลือหรือเปล่าเนาะนี่รองเท้านะครับมาในโทนสีส้มนะครับ ส่วนตัวนี้ตรงปลาย ลิ้นรองเท้าเนาะ ก็จะเป็นโลโก้ของ Kyrie นะครับก็จะเหมือนปกตินะ แต่ด้านบน จะเขียนว่าอลิซาเบธนะครับก็คือชื่อของแม่ Kyrie นั่นเองนะครับนี่นะ ปลายเชือกผูกรองเท้านะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็มาโลโก้ MOM นะครับ MOM MOM ก็คือแม่เนาะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบโลโก้ของ Sneaker Room นะ นี่ นะครับ ส่วนต่อมานะครับดูฝั่งด้านในกันนะ ก็จะคล้ายๆฝั่งด้านนอกแต่ว่า ตัวนี้ตัว upper ตรงนี้นะ ก็จะเป็นโทนสีเขียวล้วนๆนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยจะเป็นลวดลายใช่ไหม แต่ด้านในก็จะแบบเรียบๆนะครับมาด้วยสวูด แบบนี้ สีส้มเนาะ แต่ด้านนอกนี่จะเป็นรูปหัวใจใช่ไหมครับ ซึ่งจะเป็นแบบ เหมือนพลาสติกหนาๆขึ้นมาแต่ตัวนี้เป็น แบบ ยังไงอะสกรีนยกขึ้นมานะครับเป็นสีส้มเนาะ นี่ ต่อมานะครับด้านหลังนะ นี่เลยครับเป็นรูปผีเสื้อ ด้านบนก็จะขีดอย่างนี้นะครับ นะ มาดูรายละเอียดด้านในกันสักหน่อยนะครับคือรองเท้ารุ่นนี้เขาดีไซน์ จนถึงด้านในจริงๆ แตกต่างกับรุ่นปกตินะครับมันพิเศษจริงๆนะ แล้วเงินที่ได้เนี่ยเขาตีไว้ estimate ไว้ประมาณ ผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ 500,000 หรือเท่าไหร่นี่แหละที่เขาจะเอาบริจาคนะครับตัวนี้จะเขียนว่า love and miss you mom นะครับ love and miss you mom นะครับนี่ ก็โซนด้านในทั้งหมดเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า1 of 1996 เนาะ ก็คือเป็นหนึ่งใน รองเท้าทั้งหมด 1,996 คู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ run number นะไม่ได้ run number นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ 8/13 นะครับ 8/13 ก็คือวันที่ 13 เดือน 8 เนาะเป็นวันเกิดของแม่ของ Kyrie นะครับตรงนี้นะ อันนี้คือรายละเอียด นะครับ ส่วนพื้นรองเท้านะครับ insole นะก็จะมาเขียนว่า MOM นะอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง ถอดมาให้ดูนะไม่รู้ว่าถอดได้หรือเปล่าเนาะ ถอดได้ไหมเอ่ย ก็ได้นะครับ นี่ ก็ลวดลายเหมือนต้นหญ้านะ เหมือนต้นหญ้านะครับ สี ในกล้องมันอาจจะดูเพี้ยนๆหน่อยนะ สีมันจะเขียวมากกว่านี้นะครับในกล้องมันจะดูเขียวฟ้านะ ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง <laughs> สีมันจะเพี้ยนหน่อย โลโก้นี่นะครับโลโก้มาอย่างนี้ก็คือ MOM นะครับ MOM เนาะนี่ดีไซน์มาใหม่ อันนี้คือข้างขวานะครับ ต่อมามาดูข้างซ้ายกันนะครับข้างซ้ายมาในโทนสีเหลืองนะ ก็จะเป็นเหลืองแล้วก็มีน้ำเงินเนาะ ลวดลายที่เป็น กราฟิกเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่ครับก็สวุต ก็มาในธีมเหลืองเหลืองส้มเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นลมนะครับลมใช้สีเหลืองนะอันนี้เขาแทนด้วยสีเหลืองนะ ส่วนหัวรองเท้านะครับ ก็จะเป็นเหลืองแบบเหลืองตัดน้ำเงินนะครับเหลืองตัดฟ้าแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ เนี่ยครับก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินเนาะ ก็ดินลมนะครับ น้ำไฟนะครับ น้ำกับไฟ ต่อมานะครับ เชือกรองเท้าติดรองเท้ามาเป็นสีเหลือง เมื่อกี้มาในโทนสีเขียวเนาะตอนนี้ก็โทนเหลืองนะครับ ลิ้นรองเท้านะครับเป็น สีน้ำเงินนะ ปลายลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเป็นโลโก้เขียนว่า MOM เนาะเมื่อกี้เป็นโลโก้Kyrie ใช่ไหม แล้วตรงด้านบนนี้เขียนว่าเอเลนนะครับ เมื่อกี้อลิซาเบธนะ อันนี้เอเลน เอเลนคือใคร เอเลนคือแม่ของ CEO Sneaker Room นะครับ ก็เขาทำร่วมกันเนาะเขาก็จะใช้แบบแยกกันนะครับกดโลโก้นี้ก็เป็น Mom ก็คือแม่นะครับ ส่วนฝั่งด้านในนะครับ แน่นอนก็คือตรงนี้มาแบบโทนเรียบๆนะครับ มาใน swoosh สีฟ้านะ นะครับ ใครที่ชอบรองเท้าบาสนะ ก็ควรเก็บนะ คืออาจจะไม่ได้ชอบรองเท้าบาสก็ได้ อาจจะชอบแบบ การดีไซน์อะไรเงี้ย หรือ เป็นอะไรที่special นะครับ ผมก็ว่าควรจะเก็บนะคู่นี้นะ ด้านหลังนะครับก็เป็น ดอกอะไรเอ่ย เป็นดอกทานตะวันหรือเปล่า หรือว่าเป็นดอกอะไร ผมไม่รู้นะ เนี่ยครับ เขาก็เขียนว่า in honor of เนาะใช่ไหม in honor of นะครับin honor of ต่อมานะครับ เชือกรองเท้าแน่นอนเดี๋ยวค่อยมาดูนะ มาดู ด้านในกันหน่อย ว่าดีไซน์เป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เขียนเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ เนาะ ส่วน ตรงนี้มี เดือน302นะครับ3/02เนาะ ก็เป็นวันเกิดของแม่ของ CEO Sneaker Room นะครับ นี่ ผมจำชื่อเขาไม่ได้จริงๆนะไม่รู้เขาชื่ออะไรนะ ก็ใครอยากรู้ลองไปหาประวัติดูนะครับ รองเท้า รุ่นนี้นะผลิตที่ ขอดูหน่อย Made in China นะครับ Made in China มาดู insole นะครับ insole จะแตกต่างกันนะ นี่ครับ ลวดลายเนี่ยมันเหมือนกันแต่แตกต่างกันตรงนี้นะครับนี่เขียน Sneaker Room นะครับ เนาะ Foundation นะครับ ก็สองข้างนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่ อ๋อลืมไปขอโทษขอย้อนกลับมาหน่อยสีเขียวนะครับนี่พื้นจะเป็นอย่างนี้นะ ก็เป็นโทนเขียวเนาะตัดด้วยส้มนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมี Kyrie 7นะลองดูนี่เขาก็เขียนไซส์41นะครับ เขาไม่เขียนว่าไซส์8นะเขียนไซส์41ก็เท่ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ใครเขาก็ไม่ค่อยสนใจพื้นเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยมีใครได้เห็นพื้นนะครับ นี้ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับโทนเหลืองเด่นๆนะครับ ส่วนตรงกลางก็ออกจะเป็นสีอะไรเอ่ย สีเขียวๆไหม ขอดูอีกทีนะ สีน้ำเงินเข้มๆหน่อยนะครับ หรือเปล่า ถ้าผมมองผิดนะเพราะว่าแสงมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ มาดูเชือกผูกรองเท้ากันหน่อยนะ ว่าที่เขาให้มานะครับเป็นยังไงนะ ก่อนที่เราจะไป on feet กันนะครับ ตัวนี้ก็มาในโทนสีฟ้ากับสีส้มนะที่เขาแถมมาให้นะครับ น่า อันนี้เขาก็แถมมาให้ สีละคู่นะครับสีละคู่ เนาะดูพร้อมกันไปเลยนะครับนี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นแบบป้องแบนๆใช่ไหมเขาเรียกว่าป้องแบนๆเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนปลายเชือกผูกรองเท้าก็เหมือนกับสีเขียวนะครับด้านหนึ่งจะเป็น MOM นะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น โลโก้ของ Sneaker Room นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู on feet กันครับ จากการ on feet นะครับจะเห็นว่า เวลารองเท้าที่เราใส่และสีมันแตกต่างกันคนละข้างเนี่ยมันจะดูแบบ ดูเด่นขึ้นนะครับ ผมชอบโมเดลของ Kyrie 7 นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบาเนาะแล้วก็การดีไซน์อะไรเงี้ยถือว่าออกมาแบบ ลงตัวจริงๆนะเวลาเขาเอาไปทำการ collab นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาของคอนเซปต์นะครับ หรือว่าแม้แต่คู่นี้นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะที่เป็นฟ้าแดงหรือฟ้าส้มนี่แหละ ผมก็ว่าคู่นั้นก็สวยนะครับ แต่คู่นั้นอยู่ในราคาที่ 250 เหรียญนะครับ คู่นี้อยู่ประมาณ 170 หรือ 175 นี่แหละว่าผมจำไม่ได้จริงๆ ก็ในราคาที่มันแบบ ห่างกันเกือบ100เหรียญนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เอ๊ะ เอาคู่นี้ก็พอ เพราะว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือสีเท่านั้นเองนะครับ กับจำนวนที่ผลิตนะ ไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องอื่นๆ เนาะ ก็คือแตกต่างกันแค่ด้านในนะครับ ที่เขียนว่า1 off แล้วก็500อะไรเงี้ย คือมันแตกต่างกันนิดเดียวครับ ผมก็เลยมองว่า เราเก็บรุ่นนี้ก็พอ ถึงแม้มันจะมีจำนวน 1,996 คู่แต่มันก็ยังถือว่ามีจำนวนน้อยอยู่นะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ